สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์ โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์ตั้งอยู่หมู่ 11 ตำบลกุดน้อย อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 144 คน คณะครู 10 คน ธุรการ 1 คน และภารโรง 1 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการนงราม ชลอเจริญยิ่ง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์ มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธติดไว้บริเวณหน้ารั้วโรงเรียนให้เห็นได้อย่างชัดเจน โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์ มีพระพุทธรูปประดิษฐานบริเวณหน้าโรงเรียน พร้อมทั้งถวายเครื่องบูชา เพื่อให้นักเรียนได้กราบไหว้และสวดมนต์ทุกเช้าเย็น โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์ ภายในห้องเรียนทุกห้องจะมีพระพุทธรูปและภาพของพระพุทธรูป ซึ่งมีไว้สำหรับให้ครูและนักเรียนกราบไหว้เคารพบูชา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมพุทธศาสนสุภาษิต โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการนำเสนอหน้าเสาธง เพื่อให้นักเรียนใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ จัดกิจกรรมวาทธรรมพระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณอาคารเรียนหรือตามต้นไม้ที่ร่มรื่น โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์มีภูมิทัศน์ที่มีความสะอาด สงบ ร่มรื่น มีเขตบริการทำกิจกรรม เรารักโลก โลกรักเรา ให้นักเรียนรู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกพืชผักสวนครัว พืชสมุนไพร สำหรับห้องพระพุทธศาสนา นอกจากจะมีพระพุทธรูป ยังมีการจัดตั้งโต๊ะหมู่บูชา รวมถึงการจัดบรรยากาศให้ผู้ที่เข้ามารู้สึกถึงความสงบ ร่มเย็น และยังได้จัดตารางเรียนให้นักเรียนทุกชั้น ในด้านของลานธรรม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ โดยนักเรียนจะแต่งกายด้วยชุดขาว ส่วนคณะครูจะแต่งกายด้วยผ้าไทย เพื่อให้เกิดจิตสำนึกในการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี หลังสวดมนต์จะให้นักเรียนนั่งสมาธิ ซึ่งครูเวรประจำสัปดาห์จะมาเล่านิทานธรรมะสอนใจ สอดแทรกสุภาษิต วาทธรรม ให้นักเรียนฟังขณะนั่งสมาธิ ทุกวันพระจะจัดกิจกรรมวันพระสดใสใส่บาตรทำบุญ โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม2ดาว และรางวัลสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลเชิดชูเกียรติ ครูดีมีคุณธรรม และครูได้ผ่านการอบรมโครงการต้านยาเสพติด โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ลดละเลิกอบายมุข รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เป็นประจำทุกปี รวมถึงได้จัดป้ายนิทรรศการ และเชิญวิทยากรมาให้ความรู้ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ปกครอง เลิกเหล้าเข้าพรรษา ทุกกะเข สุขานิ วินะทะติ คนมีปัญญา ถึงคราวมีทุกข์ก็ยังหาสุขได้ คติพจน์ประจำโรงเรียน ที่คณะครูและนักเรียนนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์ ขอจบการนำเสนอเพื่อรับการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม